ถ่ายทำกัน สิลงช่องยูทูบครับ สำบายดีเช้ามื้อนี้ เช้าวันอังคารที่ 25 ผ่านเข้ามาในหมู่บ้านก็เลยแวะเบิ่งอินทผลัมของน้องๆ หนุ่มๆ ที่มาผสมไว้ตั้งแต่ใกล้สิพอเดือนแล้วล่ะ
เออ ดกอยู่เนาะ
เออ โอ้ โอเคอยู่
โอเค โอเค
สิตรวจเช็คเบิ่งดิ ติดตามประเมินผลนี่ นี่บ่มีเปอร์เซ็นต์ร่วง ถือว่า
คันร่วงมันสิหล่นลง
คันร่วงมันก็โดนขอหลอกขี้แหล่อยู่ในมุ้งแหล่เฮาเห็น เออ มีนิดว่าบ่อย่างนั้นมันสิได้แกะออกอยู่ มันสิถี่เกินตัวนี้ อันนี้ถือว่า โอ้ เข้าท่าอยู่
มันก็ธรรมดาแล้วเนาะ
เออ เกือบ 20 จันพอดีนี่ 20 แซงบ้านเฮากัน อันนี้จะว่าพันธุ์อิหยังเดี๋ยวนี้ก็ได้ เพราะมันคือของผมอยู่นาดิ
มันพันธุ์ปลานิลดอกติ
มันพันธุ์ปลานั่นดอก <laughs> โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ถือว่าประสบความสำเร็จไประยะหนึ่งอยู่
ได้จัก 100 ต้นนี่เว้ย
ว้าย ส่ำนี้ก็แจกพี่น้อง ให้ว่าเบิดสี่หมู่บ้านนี่นะ
อายุได้จักมื้อมันยังดี
อันนี้ก็ เมื่อย เบิ่งไปเรื่อยอยู่หั่นเดือนหนึ่งก็ทอจอมก้อยแล้ว เดือนกับสามสี่ห้ามื้อนี่
บ่ฮู้จักรายละเอียดบักพร้าวคือกัน บ่จักว่ามัน
บักพร้าวคือกัน ก็คืองงคือกันนี่
ออกมาได้จักเดือน ได้จักมื้อ ได้ 160 มื้อ
อันนี้ถือว่าการผสมผ่านอยู่
ผ่าน ผ่าน
ผ่าน เพราะว่าผมลองเบิ่งจันหนึ่งอยู่หั่นบ่ได้ห่อแบบนี้ บัดนี้มันสิมีแมงมากินยามคืน คิดว่า <laughs> โอ้ย ว่าสนุก ติดตามประเมินผล โอ้ย ส่วนว่ามีหลายต้นนะครับ อันนี้แค่ต้นเดียวนี่เกือบ 20 จันนี่
ใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยมาใส่
เอาปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 15 ในช่วงนี้อยู่หั่นน้ำขาดบ่ได้ดี น้ำพลังโซลาร์เซลล์ หงเปิ้งเปิ้ง อันนี้ตัวผู้ ต้นผู้ อันนี้ต้นแม่
ได้คู่กันอยู่
ได้คู่กันอยู่ ใครอยู่บ่ได้ไปหาทางอื่น มาผสมเอานี่ ผสมนี่ เฮียนเดียวกันนำกันเลย <laughs> โอ้ เข้าท่าอยู่ ต้องแวะเบิ่ง ยังทีละก็สัปดาห์ละครั้ง
บนยันเหี่ยวเตี้ยนี่ติ
แม่น พันธุ์หยังบ่ได้ก็ได้ ก็บ่ฮู้จักคือกัน ติดตามไปเรื่อยเด้อพี่น้อง ผมก็สิทุกสัปดาห์ก็สิมาประเมินให้พี่ให้น้องเบิ่งซุมื้อ ถือว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีตั้งแต่ผมมาผสมแรกๆ โอ้ ยอดท่านผู้เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้พอหมื่นแล้วนะครับ โอ้ เอา บ่เป็นหยัง ถือว่าเป็นวิทยาทาน เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ เอ้า เช้ามื้อนี้ก็บ่เอาหยังหลายดอก มีภารกิจสิไปหลายหม่อง สำบายดีครับผม